ขาดทุนแล้วนะครับนะวัวทุกตัวที่เข้ามาในสนามแห่งนี้เป็นวัวสวยทุกตัวเลยนะครับ ปริมาณ
ดูครับว่าสินสอดทองมั่น นะครับ มันจะมีอะไรบ้างนะครับที่อยู่ในกลวยหมากพลูนะครับ
ผมอยากจะได้นะครับคือกล้ามเนื้อเนี่ยมัน คือความของกล้ามเนื้อตอนนี้
Class winner นะครับให้กับผู้ชนะการประกวดในรุ่นนี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญอาจารย์สว่างครับ 3 ผู้จูงหมายเลข 94 และผู้จูงหมายเลข 90
ครับ ครับด้านนอกด้านหลัง รุ่นนี้คือรุ่นโตเต็มวัยมีอีกไหม รุ่นสุดท้าย ตอนการที่สองนะครับ
นะครับท่านปลัดจังหวัดเข้ามานะครับคุณหมอแอน
ทีมงานเบิ้มพันล้านจากเชียงยืนมหาสารคามนะครับพ่อพี่พ่อน้องเมืองโคราชเมื่อนี้ครับราคา5 ล้านบาทเบิ้มมักไม่ห้างครับเบิ้มครับเมื่อนี้ครับเขาว่าเบิ้มนี่เพิ่งเก่งอีเล่ครับแต่ว่าน้องบัวบานบอกว่า
ใครจะรับขันหมากใครจะรับขันหมาก
ขบวนขันหมากมาแล้วครับ ค่าสินสอดวันนี้100 ล้านตัวนะครับ <laughs> มาเบิ่มมาเก่งทำไมน้องบัวบานบอกว่าสู้ได้ไหมเมื่อนี้ ขอบคุณท่านผู้ใหญ่นะครับ มาเลยครับตามอีกสักครั้งครับพี่น้องครับ นับเด้อครับผู้ใดเป็นไป99 ล้านอีกครับ เอาละครับเบิ้มเริ่มสิเลียแล้วครับ ไว้ไฟเห็นว่าเบิ้มเนาะเพื่อเจ้าของนี่นะครับ วันนี้เป็นประวัติครับ แต่บอกแล้วว่าสู้ได้สู้ได้ลูกได้โมทุกอย่างไม่มีปัญหา โอ้เบิ่มเอ้ยเอาจริงเนาะเบิ่มมานี่ นี่นะครับแกนแชมป์ <laughs> เดี๋ยวต้องแหงนหน้าขึ้นฟ้าครับอากาศหน่อยครับ แกนแชมป์นะครับเบิ้มพันล้านแกนแชมป์ ของปีที่แล้วครับ นี่แหละครับ มูลค่า5 ล้านบาทโอ้ เอาแท้เว้ยเบิ้มเว้ย
ต้อนรับท่านผู้ว่าครับ เชิญท่านนั่งพักผ่อนตามอัธยาศัยสักครู่ครับผม วันนี้มีแขกมาร่วมงานหลายท่านเชิญทางคุณ
หน่วยงานที่ร่วมจัดนะคะ ท่าน ณัฐ